ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวานต้อง I have ซี พี ยู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผมซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับลิงก์เข้าจะอยู่ที่ Description เนาะและที่สำคัญครับขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับฮานามิกลับมาแล้วพร้อมรสใหม่นะครับรสชีสครับใส่ผงเขย่ากินอร่อยมากเลยฮู้อย่าลืมไปสั่งกันนะครับกระป๋องละยี่สิบบาทเหมือนเดิมหรือใครเป็นสายกินเผ็ดก็ยังคงมีอยู่ตามปกตินะครับใครที่กำลัง diet อยู่แล้วอยากทานขนมที่เป็นขนมอบกรอบก็ยังคงมีแกงโกอยู่นะครับยังไงลองสั่งดูทั้งสามอย่างอร่อยทั้งหมดเลยลองไปสั่งดูอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องด้วยนะครับขอบคุณครับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับคาซึฮะเบอร์เจียนแล้วก็แนะนำทีมครับว่าเล่นยังไงดีคือคาซึฮะเนี่ยเป็นตัวละครที่เราจะทำค่าความชำนาญธาตุสูงกันอยู่แล้วเป็นปกตินะครับก็เลยทำให้เวลาที่เราเอาคาซึฮะไปเล่นเนี่ยสามารถ buff โบนัสความเสียหายธาตุนั้นๆได้ครับโดยถ้าเราเล่นโดยเล่นกับอายาโตะเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มความเสียหายให้อายาโตะได้เช่นเดียวกันแต่ทีนี้เมื่อเราใส่เบนเน็ตไปมันก็ถูกบังคับว่ายังไง ulti เรามันก็จะเป็นไฟอยู่แล้วทำไมเราไม่ใส่พืชเข้าไปเพื่อให้คาซึฮะที่ทำ อี เอ็ม พันมาติดเบอร์เจียนล่ะครับจริงไหมใช่แล้ว buff Abyss ตอนนี้ก็อวยมากถ้าเกิดคุณเล่นปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวกับพืชที่เป็น Bloom คุณจะได้ค่าความชำนาญธาตุเพิ่มด้วยนะครับก็เลยโอเคงั้นเอาทีมนี้ไปแล้วกันเพราะมันเก่งกับมอนกลุ่มแถมมันรวบมอนมาโดนมะเฟืองกันรัวๆได้อยู่แล้วก็คือตัวมะเฟืองที่เป็นมะเฟืองเผาหรือเบอร์เจียนนั่นเองนะครับมันก็เล่นได้ดีแล้วก็แรงมากๆโดยที่จำเป็นว่าจะต้องมีคนคนนึงใส่สีพืชเวลาติดเบอร์เจียนทีนึงเนี่ย damage ก็คือคือเซียงหลิงแหละครับโดยที่ถ้าเกิดว่าเราทำของกันจริงๆเนี่ยโอกาสที่ damage ตรงนี้จะทำได้สูงเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะว่าคุณแค่ใส่ อี เอ็ม แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยถ้าคุณอยากจะได้เป็นทีมคาซึฮะที่ไปเล่นกับพวก National ชายพวกนี้ damage มันจะไปตกที่เซียงหลิงแทนครับข้อดีก็คือมันแรงกว่าครับข้อเสียคือมันจะทำ artifact ได้ยากกว่าก็เลยข้อทีมนี้ออกมาแต่ถามว่าทีมนี้มันจะ damage สู้กับพวกทีม meta ได้ไหมคำตอบก็คือสู้ไม่ได้นะครับแต่ในสถานการณ์ที่เหมาะสมเนี่ยมันใช้งานได้ดีมากๆสามารถไปตีกับ monster ได้แบบสบายๆอย่างที่คุณเห็นในคลิปที่ขึ้นมาในช่วงต้นที่คุณเห็นนี่แหละเนาะฉะนั้นถ้าอยากเล่นก็ลองเล่นดูครับคาซึฮะคุณทำ อี เอ็ม กันอยู่แล้วเบนเน็ตคุณก็กด ulti เป็นไฟกันอยู่แล้วคงไม่มีใครเอาเบนเน็ตมาแต่ไม่กด ulti ตัวพืชมันก็มีติดมาอยู่แล้วก็คือ เอ็ม ซี ของเราถ้าใครมีอายาโตะก็ลองดูแล้วกันครับส่วนชายจะเล่นยากหน่อยแต่เดี๋ยวมีให้ดูครับจริงๆชิงชิวใช้ได้นะครับแต่ว่าอายาโตะเนี่ยมันทำ damage ได้ดีกว่ามากในทีมแบบนี้นั่นเองครับเก่งกับมอนเดี่ยวเท่านั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปอธิบายเรื่องของการเล่นทีมนี้กันเลยครับอย่างแรกที่คุณจำเป็นต้องรู้ก็คือ mechanic กับทีมครับที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้คือทีมที่ผมจะนำไปใช้เล่นจริงๆคุณเห็นตั้งแต่ในตอน preview ตอนต้นแล้วเนาะโอเคเราคุยเรื่อง mechanic กันก่อนครับอย่างแรกเลยก็คือคุณต้องรู้ก่อนว่า Burgeon ทำงานยังไงนะครับถ้าอยากได้คลิปแยกเฉพาะ Burgeon การ์ดอยู่มุมขวาบนกดคลิกตามไปได้เลยณตอนนี้ครับการที่คุณจะทำ Burgeon ได้มันมีความจำเป็นว่าคุณจะต้องทำให้ monster ติด bloom ครับ โดย bloom จะเกิดจากพืชบวกกับน้ำ ซึ่งกรณีนี้เรามี เอ็ม ซี เป็นพืชแล้วครับ แล้วเราก็มีอายาโตะเป็นน้ำแล้ว ซึ่ง ulti ทั้งคู่สามารถแปะธาตุพืชและน้ำได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าเราจำเป็นที่จะล่องเริ่มต้นด้วย สอง ตัวนี้ครับ เหตุผลเพราะว่าตัว เอ็ม ซี ถึงแม้ว่าระยะเวลา ulti จะอยู่นานครับ แต่ถ้าในตอนต้นหรือตอนแรกสุดเนี่ยตัวเห็ดของตัว เอ็ม ซี ไปโดนกับไฟแบบที่คุณเห็นนะครับ มันจะระเบิดครับเท่ากับมันจะไม่อยู่แปะธาตุให้คุณ มันจะกลายเป็นทำ damage แทนนั่นเองนะครับ เราเลยต้องกดตัวอายาโตะกับตัว เอ็ม ซี ทิ้งไว้ครับ โดยที่ถ้า monster ที่ติดธาตุน้ำหรือว่า monster ที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเห็ดโดน ulti ของอายาโตะเนี่ย มันก็จะแปะน้ำให้กับตัวเห็ดของตัว เอ็ม ซี ของเราทันทีนะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีการขยายอาณาเขตออกไป แล้วก็ทำให้ระยะการโจมตีมันกว้างขึ้น และการโจมตีของตัวเห็ดของ เอ็ม ซี มันก็จะกว้างขึ้นด้วยครับ หมายถึงแต่ฮิตที่ออกเนี่ยนะ แต่ละฮิตมันก็จะมี เอ โอ อี หรือ Area of Effect ที่กว้างขึ้นด้วยนะครับ และงั้นนั้นเราจะต้องทำการระเบิดครับ จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองก็คือ คุณต้องทำให้ ulti ของคาซึฮะเป็นไฟครับ ซึ่งมันง่ายมาก คุณก็แค่กดเบนเน็ตแล้วกด ulti คาซึฮะครับ จบเสร็จ เพราะว่าการที่คุณเอาเบนเน็ตกด ulti แล้วใครที่ยืนใน ulti ของเบนเน็ตคุณจะติดสถานะธาตุไฟครับ ซึ่งคาซึฮะตัว ulti ของเฮียแกเนี่ยจะเรียงตามธาตุเป็นหลักครับ โดยไฟจะอยู่เหนือสุด ฉะนั้นถ้าคุณตัวติดไฟมันจะติดอะไรไม่รู้ มันจะติดเป็นไฟ ครับ ง่ายๆแค่นั้นเลย เท่ากับทุกครั้งที่ ulti คาซึฮะคุณออกไปเนี่ย มันจะมี damage ไฟออกไปด้วย เพราะว่าตัววอลเปเปอร์ของคาซึฮะมันเป็นไฟ เท่ากับมันก็จะระเบิดตุ้มแล้วก็ติด Burgeon นั่นเองครับ โดยมะเฟืองทุกลูกที่ตก คาซึฮะก็จะเป็นคนระเบิดแต่เพียงผู้เดียวครับ เพราะว่าเราไม่ได้สลับเบนเน็ตมาเล่นแล้ว เอ็ม ซี เราแปะพืชไปแล้วอายาโตะเราก็ไม่ได้เราจะทำอะไรแล้วก็แค่ตีธรรมดารัวๆถูกไหมครับ ฉะนั้นหมายความว่าจบแล้วครับมะเฟืองทุกลูกถูกการันตีว่าจะถูกระเบิดด้วยตัวละครที่ทำค่าความชำนาญธาตุล้วนอย่างคาซึฮะแน่นอนครับ ทีนี้ต่อไปที่คุณจะต้องรู้ก็คือ เราจะทำยังไงให้มะเฟืองแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ นั่นก็คือ เราจำเป็นที่จะต้องให้ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งในนี้ทำการใส่ artifact เซตสี่พืชก็คือเซตที่คุณเห็นตรงหน้านี้ครับ การทำงานของมันคือเมื่อไรก็ตามที่ศัตรูโดน damage จาก Elemental Skill หรือ Elemental Burst ครับ จะโดนลดต้านทานพืชทันทีครับ โดยผลตรงนี้มันจะไม่เหมือนกับตัวเซตลมนะครับ ถ้าเซตลมเนี่ยคุณจะต้องทำการ swirl แถมคุณต้องอยู่ในสนามตอนที่ swirl ด้วยครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถลดต้านทานได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเซตพืชเนี่ยคุณจะไม่อยู่ในสนามก็ได้ ก็สามารถลดต้านทานธาตุได้ ขอแค่ monster โดน damage จาก skill ของเราหรือ burst ท่าไม้ตายของเรานั่นแหละครับ มันก็จะลดต้านทานพืชทันทีทำให้มันโดน Burgeon แล้วแรง แต่ในความเป็นจริงมันจะเบากว่านี้นะครับ เพราะ Abyss รอบนี้มันแจกค่าความชำนาญธาตุครับ และที่สำคัญคือค่าความชำนาญธาตุที่เอาไปบวกกับ Burgeon เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีเลเวลของตัวละครด้วยครับ ฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องมีเลเวล เก้าสิบ หรือใกล้เคียง เก้าสิบ ที่สุดที่ตัวคาซึฮะครับ ส่วนผม แปดสิบเก้า เพราะว่าผมขี้เหนียวเวลาไปตีมอนตาม world มันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ก็ครับผมขี้เหนียวครับ จะล้อผมก็ได้ แค่เพียงเท่านี้คือจบครับ ซึ่งณปัจจุบันมะเฟืองยังไม่สามารถติด cri ได้ครับที่ผมพูดแบบนี้ เพราะว่าอนาคตคุณมาดูทีหลังมันอาจจะติด cri ได้แล้วคุยแค่นี้นะเดี๋ยวช่องบินเดี๋ยวช่องบินฉะนั้นสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อ damage ก็คือเลเวลของตัวละครครับ แล้วก็ค่าความชำนาญธาตุของตัวละครครับแค่นั้นเลย แล้วเดี๋ยวมันจะแรงเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับ ต้องมีตัวละครตัวหนึ่งใส่ artifact สี่พืชไว้ เพื่อลดต้านทานพืชมันจะได้แรงนั่นเองนะครับอ่ะอย่าเอาคาซึฮะไปใส่นะ ให้มันใส่สีลมเถอะ มันลดต้านทานให้อายาโตะได้นะ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงใส่ของอีหยังบ้างนี้โอเค ง่ายๆครับ เอ็ม ซี เรามีหน้าที่อย่างเดียวครับผมแปะธาตุพืชแล้วทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีประโยชน์ที่สุดนอกจากแปะธาตุพืช อย่างผมเนี่ยจะให้ เอ็ม ซี ใส่ฟาโวเนียสนะครับเพื่อช่วยเติมพลังงานให้ทั้งอายาโตะและคาซึฮะครับฉะนั้น เอ็ม ซี ผมก็เลยใส่ฟาโวเนียสและก็ไปใส่ Artifact เป็นสี่พืชนั่นเองนะครับเอ่อตอนนี้ผมใส่ห้าพืชนะ ทีนี้ก็จะมีวลีเด็ดว่าพี่ผมต้องใส่นาฬิกาอะไร ผมต้องใส่ถ้วยอะไร ผมต้องใส่หัวอะไร เอาแบบนี้นะครับ คุณมีหน้าที่ที่จะต้องทำแค่อย่างเดียวครับ คือทำยังไงก็ได้ให้คุณกด ulti ให้ได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณ มันขาดพลังงานคุณใส่ฟาโวเนียสคุณก็ใส่หัว crit rate ไปชิ้นหนึ่งครับ ฉะนั้นถ้าถามผมนะครับ ชิ้นที่ fix มีชิ้นเดียวครับ คือนาฬิกาอียาครับ ที่เหลือคุณจะใส่อะไรก็ใส่ ขอให้มันกดท่าไม้ตายได้ตลอดเวลาก็พอ นั่นคือจบหน้าที่ของคุณแล้วครับ ตัวต่อไปคืออายาโตะครับอายาโตะเนี่ยให้ทำ damage ตามปกติเลยครับ โดยอายาโตะผมไม่แนะนำให้ทำตัวค่าความชำนาญธาตุนะครับ คือถ้ามีติดแต่ไม่เป็นไร แต่ว่าไม่อยากให้โฟกัสที่ความชำนาญธาตุครับ คุณจะเห็นในคลิปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จริงๆขึ้นให้ดูซ้ำก็ได้ว่าอายาโตะเนี่ยเวลาตีนะครับมันจะมีแค่ hit ที่คุณกดใช้ skill hit แรกสุดนั่นแหละครับที่มันติด Vaporize ที่เหลือมันจะไม่ค่อยติด Vaporize แล้วครับผม เพราะว่ามอนมันมักจะติดเกจน้ำนำจาก ulti ของอายาโตะแปะด้วยนะครับ ฉะนั้นเราได้ใช้ความชำนาญธาตุแค่ตอนที่เรากด skill ครั้งแรกครั้งเดียวเลย ที่เหลือมันไม่ติดแล้วนะครับ ฉะนั้นคุณจะเห็นว่าไอโลมาพวกนี้มันก็โดนอายาโตะตีทีละ สองหมื่น แบบ สองหมื่น อ่ะ เพราะว่ามันไม่ติดความชำนาญธาตุอะไรแล้วครับ ฉะนั้น ไม่ต้องทำความชำนาญธาตุมะเฟืองที่ตกมาเดี๋ยวคาซึฮะเขาระเบิดให้เองครับฉะนั้นใส่ของทำ damage ตามปกติเลยครับคุณจะใส่สีน้ำสีกลาเซตยำเอาเลยแล้วแต่คุณเลยคุณจะไปใส่เป็นเซต God of Ping ก็ได้ครับนี่ครับเซตนี้ผมเปิดให้ดู Echo ครับ Echo เป็นเซต Artifact ที่คือมันดีนะแต่คุณต้องเข้าใจว่าตัว Echo เนี่ยมันมีเรื่องของการส่งข้อมูลไปกลับระหว่างเรากับเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน ภูมิภาคที่การส่งข้อมูลไปกลับมันห่วย ครับไม่จะติดแล้วก็ติดซ้ำไม่ได้ต้องรอมันส่งข้อมูลกันให้เรียบร้อยก่อนนะ you know ครับแต่ถ้าอยากใช้ใช้ได้ครับผมอ๋ออย่าดูที่ ping นะดูที่ความ smooth ของการส่งกลับข้อมูลนะไม่ใช่ ping ping สามสิบถ้าการส่งข้อมูลเหี้ยก็คือเหี้ยนะทุกคนแค่นั้นแหละครับแค่เราไม่ได้ใช้ค่าความชำนาญธาตุในทีมนี้เท่านั้นเองครับต่อไปพระเอกของเราสำหรับตี้นี้คือคาซึฮะครับคาซึฮะก็แค่ใส่สีลมแล้วก็ทำค่าความชำนาญธาตุล้วนครับอย่าลืมทำค่ารีพลังงานติดไว้ด้วยแต่อย่างกรณีผมเนี่ยผมใส่ฟาวเนียสสองตัวก็คือทั้งเบนเน็ตแล้วก็ตัว เอ็ม ซี พืชนะครับพลังงานผมเลยพอใช้เนาะแล้วก็ผมไม่ได้มีซีสักตัวนะครับยกเว้นตัวละครสีดาวนะเออจริงๆมีแต่ยังไม่ปลดนะคือผมรอชายหรือผัวเก่าผมกลับมาแล้วผมจะค่อยเข้าวงการ speedrun ทีหลังก็เดาไว้ก่อน เดาไว้ก่อน แค่นั้นจบเลยครับเพราะคุณมีหน้าที่ระเบิดมะเฟืองและลดต้านทานธาตุน้ำและแจกความเสียหายธาตุน้ำหรือโบนัสช่องกลางเท็กซ์อยู่ด้านล่างครับอ่านเลยหรือที่มุมขวาบนก็ได้ว่าเขาเราคำนวณ damage กันยังไงนะครับต่อไปคือเบนเน็ตครับจริงๆเบนเน็ตเนี่ยเราจะใส่เป็นสี่ Instructor ก็ได้หรือเราจะใส่เป็นสี่ Noblesse ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าใส่เป็น Noblesse ไปเถอะครับคือค่าความชำนาญธาตุเนี่ยมันมี เอ็ม ซี ได้ใช้แต่ว่าเราเอามาแปะธาตุฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจตัว อี เอ็ม แล้วครับคือคุณต้องเข้าใจว่ามันติดเป็น bloom มันก็มีโอกาสที่จำนวนมะเฟืองมันจะเกินห้าลูกแล้วระเบิด auto มันใช่ครับแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจหรอกครับอายาโตะผมก็แจ้งไปแล้วว่ามันไม่สามารถเอา อี เอ็ม ไปใช้ได้เพราะมันใช้ได้แค่ฮิตเดียวมอนมันติดน้ำนำครับมันจะมีแค่คาซึฮะเท่านั้นแหละที่จะใช้ได้นะครับจะใส่สี่ Instructor เพื่อแจกค่าความชำนาญธาตุก็ได้อะเผื่อคนไม่รู้นะครับตอนนี้คุณวิ่งตาม world มัน drop อยู่แล้วแล้วเวลาคุณตีบอสรายสัปดาห์มันก็ drop ครับก็คือเซตนี้เพราะว่าเวลาคุณ trigger elemental reaction นั่นหมายความว่าคุณทำปฏิกิริยาธาตุอะไรก็ได้นะครับ หมายถึงคุณที่ใส่เป็นคนทำด้วยไม่ใช่มันติดปฏิกิริยาขึ้นมาแต่คุณไม่ได้ทำนะ มันจะมีการแจกค่าความชำนาญธาตุให้กับเพื่อนหนึ่งร้อยยี่สิบตรงนี้คิดเป็นประมาณหกมูลค่า substat ครับเมื่อเปรียบเทียบกับ Noblesse เนี่ยมันจะให้คุณเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ซึ่งมีมูลค่าเท่ากับสี่ substat นั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคาซึฮะมันใช้ได้ถึงมันจะไม่คีก็ตาม แล้วก็อายาโตะมันใช้ได้เต็มๆเนาะ ฉะนั้นก็แล้วแต่ครับอยากใส่อะไรใส่ key สำคัญแค่ เอ็ม ซี ใส่สีพืช คาซึฮะใส่สีลม อี เอ็ม แล้วก็ทุกตัวทั้งสี่ตัวสามารถกด ulti ได้ครับ ฉะนั้นผมให้ค่ารีพลังงานคร่าวๆแล้วกันครับ จริงๆอายาโตะถ้าคุณต้องการกดพลังงานตลอดตลอดเนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องมีค่ารีพลังงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย ครับ ขึ้นอยู่กับ damage ของคุณจำนวน monster ที่เจอและประเภท monster ที่เจอครับ ส่วน เอ็ม ซี ผมมาใช้อยู่ประมาณ สองร้อย กว่าๆเลย เพราะว่าผมไม่รู้จะทำน้อยทำไม ผมไม่ได้หวัง damage อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องคิดจะหวังด้วยนะ คาซึฮะเนี่ยผมเชียร์ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ เพราะว่าใน rotation เราสามารถใช้งาน skill ได้ สอง ครั้ง ฉะนั้นมันพอแน่ๆครับ สุดท้ายมันติดว่าอายาโตะมันใช้ skill เสร็จมันต้องพักมันต้องรอไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอามากด skill เพียงแค่ครั้งเดียว ผมแนะนำว่าทำสัก หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ก็ได้ครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ส่วนเบนเน็ตก็ สองร้อยห้าสิบ นะ ถัวๆกันไป สองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าใส่ฟาโวทำเท่าไหร่มันก็พอนะ ถ้ารับของตัวเองอย่าลืมใส่หัว crit rate ด้วย ต่อไปคือวิธีการเล่นนะครับ ผมจะมีการขึ้นทั้งห้อง สิบสองขีดหนึ่งขีดสองขีดสามครึ่งบนไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ และเดี๋ยวจะมีแถมชายไว้ให้ที่ สิบสองขีดสองครึ่งล่างตอนตีกับมากุให้เห็นว่าเรา set up หนึ่ง rotation กับมอนเดียว โดยใช้ชายทำ damage ได้ประมาณไหนนะครับ อ้าว มาดูอายาโตะกันก่อนครับ อย่างที่ผมแจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นแต่คราวนี้จะมีคลิปประกอบพร้อมกับบอกให้คุณเห็นที่มุมซ้ายจอว่าเราทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งคือเราควรจะกดท่าไม้ตายของอายาโตะก่อนครับ เพื่อมีการแปะน้ำถ้า monster ที่ตัวติดน้ำเดินมาโดน ulti ของ เอ็ม ซี มันก็จะติดให้เห็ดมันมีการขยายอาณาเขตออกไป นั่นคือตัวบ่งบอกคุณว่าคุณสามารถเอาเบนเน็ตกด ulti ได้แล้วครับ โดยเราจะไม่ใช้ตัวอายาโตะใช้ skill เด็ดขาดนะครับในช่วงต้นนะ ต่อไปก็คือเราเห็นว่าตัวเห็ดมันมีการขยายอาณาเขตออกไปแล้ว คุณก็เอาเบนเน็ตมากดท่าไม้ตายได้แล้วครับ แล้วก็สลับคาซึฮะมาจะรวบ monster ก่อนก็ได้ หรือจะใช้ท่าไม้ตายก่อนก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณสะดวกเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าตอนที่คุณนำไปใช้เนี่ย คุณอยากจะรวบมอนก่อนหรือว่ากด ulti ทิ้งไปเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณนะครับ ก็ขอแค่คุณกด ulti ในพื้นไฟของเบนเน็ตเพื่อให้ ulti คาซึฮะมันเป็นไฟก็พอครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับ เราก็จะสลับอายาโตะมายืนตีชิวๆซึ่งคุณจะเห็นว่ามันเคลียร์เร็วมากนะครับ โดยเฉพาะห้องโลมาที่คุณเห็นเนี่ย มันโอ้โหแป๊บเดียวครับ เวลาเนี่ยเท่าเกณฑ์ลีก low spender ของช่องผมที่เป็น speedrun เลยนะ คือในช่องผมเนี่ยจะมี Discord ของเรานะครับ ซึ่งเราจะมี role สำหรับคนที่อยากลองเล่น speedrun เป็นวิ่งสู้ฟัด ซึ่งจะง่ายกว่า speedrun ทั่วไปนะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเล่นได้อย่างมีความสุข เพราะว่าเราพยายามจะหาคอนเทนต์ end game ให้คุณ เพราะว่าหมีเขาประกาศแล้วว่า ไม่มีใครเขาอยากจะเล่นหรอกไอ้หมู่เกาะมาร์คลีฟเนี่ย สรุปคือพวกกูเป็น อ่ะซิมหมู่เกาะปะการังที่เกมเขาไม่เอานะเออแต่ถ้าอยากเข้าร่วมแก๊งก็ ลิงก์ Discord อยู่ที่ description นะครับ วงการนี้เข้าแล้วออกยากนะระวังปวดหลังด้วยสำหรับอายาโตะจะใช้งานแค่นี้เลยครับเนาะก็สู้ๆแล้วกันครับลองเล่นดูมันเล่นได้เล่นสนุกข้อควรระวังมีแค่เรื่องเดียวคุณต้องรอให้เห็ดของตัว เอ็ม ซี ของเราติดการขยายอาณาเขตก่อนพูดง่ายๆคือคุณดูก่อนว่าตัวเห็ดเนี่ยมันมีการติดธาตุไปแล้วซึ่งธาตุที่เข้าไป interact กับตัวเห็ดได้เนี่ยจะมีธาตุน้ำทำให้เห็ดมันกว้างขึ้นครับแล้วก็จะมีธาตุไฟฟ้าที่ทำให้เห็ดมันไม่ได้กว้างขึ้นแต่ว่ามันจะโจมตีได้เร็วขึ้นซึ่งก็จะแปะพืชได้เร็วขึ้นครับอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานแต่ว่าเราเราเราไม่มีตัวไฟฟ้านะ <laughs> เข้าใจใช่ไหมและอย่างสุดท้ายคือเห็ดแห่งความชิบหายก็คือแบบที่คุณเห็นตอนนี้เลยครับถ้าเกิดว่าคุณไม่รอให้มันติดน้ำก่อนแล้วคุณกด ulti เบนเน็ต เรียบร้อยเป็นเห็ดระเบิดอดแดก reset เลยมึงต่อไปก็จะเป็นชายครับซึ่งคุณจะเห็นว่าผมเนี่ยรออย่างใจเย็นก่อนเพื่อที่จะไปตีกับมาโกะนะครับเพราะว่าเราต้องการ set up ให้ดูว่าพอเรา set up หนึ่ง rotation เนี่ย damage มันได้ประมาณไหนนะเดี๋ยวคุณดูที่ข้อเลือดแล้วกันนะครับว่าจะมีขีดสีแดงของเลือดเก่ากับเลือดใหม่ไว้ฉายวนซ้ำในระหว่างที่ผมกำลังอธิบายคุณครับ สำหรับการเล่นแบบนี้สิ่งแรกที่คุณต้องทำจะกลับกันครับเราจะใช้ตัว เอ็ม ซี ของเราใช้ท่าไม้ตายก่อนครับแล้วเราจะใช้ชายกด skill ใส่ตรงที่เห็ดอยู่เลยครับเพื่อให้เห็ดติดเป็นน้ำนั่นเองครับแล้วก็ตีสักแล้วแต่อยากจะตีกี่ทีก็เอาก็จริงๆมันตีได้สองทีนะก็คือเกตพืชมานำน้ำหมายความว่าคุณกด เอ็น หนึ่ง ซี มันก็จะติดอ่าจริงๆไม่ต้องหรอกมันติดลิฟต์ไทม์มันก็ติดแล้วแหละเอาเป็นว่าคุณอยากได้มะเฟืองสองลูกแล้วกันมะเฟืองจะตกมาสองลูกจากการที่คุณเอาชายตีแล้วก็ติดลิฟต์ไทม์ออกมาอีกกับ skill ถูกไหมครับพอมันตกแล้วคุณก็เอาเบนเน็ตมากดท่าไม้ตายได้เลยครับเพราะว่าชายเราใช้ skill ของเราเองทำ damage เป็นน้ำรอบๆตัวแล้วทำให้เห็ดของ เอ็ม ซี มันติดเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะสับเบนเน็ตมากด ulti เลยครับแต่อันนี้จะมีความแตกต่างอีกนิดนึงครับคือเราห้ามเอาเบนเน็ตใช้ skill เด็ดขาดครับถ้าเราเอาเบนเน็ตใช้ skill สิ่งที่เกิดขึ้นคือเกจน้ำที่ตัว monster จะหายไปครับเนาะฉะนั้นกดแค่ ulti ครับแล้วเราก็เอาคาซึฮะกดท่าไม้ตายได้เลยเหตุผลเพราะว่าถ้าเราเอาเบนเน็ตกด skill ด้วยเกจน้ำหายเวลาคาซึฮะกด ulti เนี่ยจะไม่ได้ทำการแจกโบนัสความเสียหายธาตุน้ำให้กับชายและไม่ได้ลดต้านทานธาตุน้ำให้กับชายครับเนาะเพราะว่าเกจมันไม่มีน้ำขึ้นที่ monster แล้วนะครับแต่ว่ามันสามารถแจกได้อยู่นะครับตอนที่คาซึฮะไม่ได้อยู่ในสนามเนี่ยแล้วมีการ swirl ธาตุใดๆก็ตามซึ่งขึ้น stack ธาตุกันได้นะครับหมายถึงว่าติดได้หลายธาตุนะ ตรงนี้สามารถแจกได้ครับแต่ว่าเรื่องของการลดต้านทานจำเป็นที่จะต้องยืนในสนามบวกกับเซต Artifact ซีลมก็คือเซตตรงหน้าคุณตอนนี้เท่านั้นเพื่อติดนะครับทวนซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ไปเร็วนิดนึงนะครับคือเราจะทำการเอา เอ็ม ซี กดท่าไม้ตายครับผมเราจะใช้ชายกด skill แล้วตีใส่บอสครับผมแล้วก็ทำให้มะเฟืองตกสักสองลูกก่อนแล้วจากนั้นเราจะเอาเบนเน็ตกดท่าไม้ตายโดยห้ามกดใช้ skill บวกกับเอาคาซึฮะกดท่าไม้ตายนะครับแค่นี้คือเสร็จแล้วแล้วเราเอาชายยืนซัดได้ยาวๆเลยครับแต่ว่า ตอนสลับชายมาให้ชายใช้ท่าไม้ตายในโหมด range หรือว่าโหมดธนูก่อนอย่างที่เห็นนั่นเองนะครับ ใช้ได้ดีเร็วแล้วแรงมากด้วยครับผมแต่ถามว่ามันจะสู้เซียงหลิงได้ไหมผมตอบแบบแมนๆเลยถือว่ายังสู้ไม่ได้จะบ้าเปล่าใครจะไปสู้เซียงหลิงได้นั่นมันเทพไฟเลยนะเซียงหลิงนี่นะเบื่อชิบหายนะก็ถ้าเบื่อก็มาเล่นตีนี้บ้างก็ได้นะครับมันมันเล่นได้นะครับต่อไปคือการเปรียบเทียบระหว่างพี่ชายกับอายาโตะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูครับฝั่งซ้ายมือจะเป็นอายาโตะครับส่วนฝั่งขวามือจะเป็นชายโดยเล่นที่อาบิสห้อง สิบสองขีดหนึ่งด้วยกันครับสิ่งแรกที่คุณจะเห็นในระหว่างที่เล่นเลยคือใช่ครับ phase แรกสุดผมเอาชายกด ulti เลยผมไม่ set up ธาตุพืชเลยซ้ำครับเพราะมอนแม่งตายไปแล้วครับสภาพมันเป็นอย่างนั้นเลยฮะแล้วผมไม่ได้ไปยืนชิวๆรอนะครับแล้วก็ถึงเวลาก็ค่อย set up ตอนที่ตัวซามูไรมันมาด้วยกันโดยพร้อมเพรียงครับ คำถามคือ จะเล่นชายหรือเล่นอายาโตะดีผมก็ตอบแบบแมนๆเลยนะครับ มันไม่ต่างกันหรอกฮะแต่ว่าอายาโตะเนี่ยกับมอนกลุ่มมันเล่นดีกว่าชายจริงๆครับแต่ถ้ากับมอนเดี่ยวเนี่ยเล่นชายดีกว่าครับคุณก็จะเห็นในคลิปไว้แหละว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเป็นพิเศษเลยนะครับต่อไปคือกรณีเป็น สิบสองขีดสอง บ้างครับเหมือนเดิมครับซ้ายขวาตำแหน่งตามเดิมเลยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นห้องสองแทนครับคุณจะเห็นว่าถ้าเป็นชายเนี่ยจุดเด่นคือมัน burst ก้อนได้ถ้ามอนมันอยู่รอบๆตัวก็แค่ใช้ ulti ในโหมด melee แทนที่จะเป็นโหมด range แค่นั้นเองครับโหมด melee คือกด skill ก่อนแล้วค่อยกดใช้ท่าไม้ตายนั่นแหละครับจบ easy เวลาที่มันได้ก็คือคือเบียดเบียดกันครับมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งของ monster ด้วยแล้วก็ run จากที่ลองลองมาใกล้ๆกันหมดแหละครับไม่ได้ต่างอะไรกันมากข้อดีของอายาโตะก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมคือมันตีกว้างครับแต่ชายมันตีแคบฉะนั้นมันพึ่งการแพ็คมอนพอสมควรครับแต่ว่าชายมัน burst ทีเป็นแสนได้จากตอนช่วงต้นเลยนั่นเองนะครับสรุปง่ายๆก็คือถ้าเป็นมอนเดี่ยวใช้ชายถ้าเป็นมอนกลุ่มใช้อายาโตะหรือชายก็ได้ครับแต่ว่ามอนเดี่ยวอย่าใช้อายาโตะนะถือว่าผมขอจริงๆคือมันแปะน้ำได้ไม่ดีเท่านะก็เลยไม่เชียร์บวก ulti เสียเวลาด้วยและสิ่งสุดท้ายที่คุณจำเป็นต้องรู้ครับข้อดีและความอิบอายของทีมนี้ครับทีมนี้ถูกออกแบบมาเพื่อ monster กลุ่มเป็นหลักเลยครับแล้วก็ buff Abyss ที่คุณเห็นตรงหน้านะตอนนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อ monster กลุ่มมากกว่า monster เดี่ยวเช่นเดียวกันครับโอเคเรามาทำความเข้าใจ buff Abyss ในรอบนี้ก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแล้วนะกว่าจะคลิปออกเหลือวันเดียว buff มันก็เปลี่ยนแล้วตัว buff ก็คือเมื่อเราทำการ trigger ก็คือทำให้เกิดนะครับปฏิกิริยาประเภท Bloom Hyper Bloom แล้วก็ Burgeon ครับจะทำให้เราสามารถได้ค่า อี เอ็ม ขึ้นมา สี่สิบ ให้กับทั้งปาร์ตี้เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีครับและติดได้สูงสุดคือ ห้า stack ครับหมายความว่าพืชทุกอย่างที่เกิดปฏิกิริยาขึ้นมาหมายถึงปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับพืชนะครับที่เกี่ยวกับมะเฟืองด้วยนะครับจะได้ อี เอ็ม ทันทีให้กับทั้งตี้ครับหมายความว่า damage ที่คุณเห็นคาซึฮะมันตุ้มแรงขนาดนั้นเนี่ยมันเกิดจากปฏิกิริยาธาตุ Burgeon ที่ได้รับ buff อี เอ็ม มาแล้ว สองร้อย ครับถูกต้องแล้ว มันก็เลยแรงเป็นพิเศษครับ บวกกับการที่เราต้องการจะทำให้มะเฟืองตกขึ้นมาเนี่ย มันถูกบังคับว่าจะต้องมีการแปะเกจให้กับ monster ครับ แต่ถ้ามันมีมอนหลายตัว มันก็ทำให้มะเฟืองตกได้หลายลูกนั่นเองครับ โดยเงื่อนไขที่แนะนำว่าดีที่สุดคือ monster ประมาณ สาม ตัวขึ้นไปครับ เพราะว่าเวลาเราติด bloom ขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี สาม ลูกแล้วนั่นเองนะครับ แต่ถามว่าจริง ๆ มันจำเป็นไหมมันก็ไม่ครับ เพราะว่ากว่า ulti คาซึฮะมันจะวนมารอบนึงเนี่ยมันอาจจะมีการติดซ้ำก็ได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอให้รู้ไว้แล้วกันว่ามอนกลุ่มดีกว่ามอนเดี่ยวแน่ๆสำหรับตี้นี้ครับ ต่อไปข้อเสียที่คุณจะต้องรู้อีกหนึ่งอย่างก็คือปฏิกิริยาธาตุประเภทที่มันเกี่ยวกับพวกมะเฟืองทั้งหมดนะครับ เวลาโดนเนี่ยมันจะโดนได้สูงสุดเพียงแค่สอง instant ครับ นั่นเท่ากับว่าต่อให้มันมีมะเฟืองอยู่เต็มสนามเลย ห้า ลูกแล้วเกิดระเบิดเป็น Burgeon ขึ้นมาพร้อมกัน damage ที่มันออกมามันก็โดนแค่ตามจำนวน instance ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ต่อ หนึ่ง ตัวเท่านั้นเองครับ และมันทำ damage ใส่ตัวคุณได้ด้วยครับ และความน่ากลัวที่สุดคือ damage ที่ออกมามันเป็นพืชครับ แล้วมันน่ากลัวตรงไหนครับเป็นพืช คุณต้องเข้าใจว่าปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกทีม Burgeon เราสามารถใช้โทมะได้ถูกไหมครับ ถ้า damage ระเบิดที่เป็น Burgeon ออกมามันเป็นไฟ โล่โทมะมันสามารถกันไฟได้มากขึ้นเป็น สองจุดห้า เท่าครับ โล่พืชณปัจจุบันยังไม่มีแล้วก็ไม่น่าจะมีเพราะว่าคุณเอาดินไป crystallize พืชไม่ได้ ฉะนั้นคุณก็ไม่มีทางได้ผลึกโล่พืช ถูกไหมครับ แล้วตัวโล่ธาตุพืชก็ยังไม่มีทำให้โทมะที่โล่มันเหมือนจะใช้งานกัน damage ได้กลายเป็นใช้ไม่ได้ครับ เพราะ damage ที่ตัวคุณโดนเองนั้นมันเป็น damage พืชไม่ใช่ไฟพอเป็น damage พืช โล่ของโทมะมันกันไฟ สองจุดห้า กันอื่นๆมันไม่ได้ สองจุดห้า มันก็ระเหยสิครับหมายถึงโล่ระเหยนะเออจริงๆระหว่างที่กด ulti อยู่ตีไปโทมะมันก็ระเหยได้แหละคุณไม่งงเนาะนี่แหละครับคือข้อเสียครับเนาะหลักๆมันจะประมาณนี้ครับแล้วมัน require การ set up ที่พลาดไม่ได้ถ้าคุณพลาดคุณไม่ได้แปะน้ำที่ตัวเห็ดก่อนแล้วคุณดันเอาเบนเน็ตไปกระทืบใส่รับรองครับเห็ดตุ้มเป็นโกโก้ครันช์ครับผมข้อเสียทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับส่วนข้อดีคือเล่นดีเล่นมันเล่นสนุกครับผมแต่คุณก็ต้องเข้าใจนะสุดท้ายแล้วมันก็สู้พวกทีม meta ไม่ได้นะครับแต่คุณก็ต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ามันไม่ใช่ว่าใครๆก็อยากจะเล่นเซียงหลิงแล้วก็มีคนที่ไม่เล่นเซียงหลิงเยอะและที่สำคัญคือมันก็มีคนหลายๆคนที่เขาอยากทำให้คาซึฮะของเขาเป็นคนที่ทำ damage แรงมากๆซึ่งกรณีแบบนี้คาซึฮะเราสามารถทำ damage จาก Burgeon ได้แรงมากๆด้วยนะครับซึ่งคนทำให้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือคาซึฮะการที่คุณอวยคาซึฮะคุณอาจจะอยากให้คาซึฮะคุณทำ damage ได้แรงครับเพราะเดิมคุณมักจะไปทำคาซึฮะเป็นสาย damage หรือเป็นสาย อี เอ็ม ที่ไปผสมเป็น cri ขึ้นมาแล้วก็ อี เอ็ม ใส่แค่ชิ้นเดียวที่นาฬิกาแบบนี้คราวนี้คุณก็จะมีทางเลือกว่าต่อให้คุณเล่นคาซึฮะเป็น อี เอ็ม หรือความชำนาญธาตุล้วนก็สามารถทำ Burgeon ได้แบบทีหนึ่งหลักหลายหมื่นได้แล้วและยังมี damage จากตัวเองที่ swirl ได้แยกอีกต่างหากด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น option อีก option หนึ่งละกันสำหรับคนที่อยากจะลองปั้นคาซึฮะมาเล่นนะครับและย้ำอีกครั้งหนึ่งครับไม่ว่าธาตุพืชมันจะมายังไงลมแม่งก็ไม่ตก meta ครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าสนใจอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรถ้าผมพอจะตอบได้ผมจะพยายามตอบให้ทุกคนนะครับส่วนใครอยากช่วยสนับสนุนผมคุณก็สามารถสนับสนุนสปอนเซอร์ของผมได้ซึ่งลิงก์ก็อยู่ที่ description ด้านล่างด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย